เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนะครับผม Iron คอท วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Age of Civilization สอง อีกแล้ว แล้วตอนนี้ผมเป็นจักรวรรดิญี่ปุ่นนะ ก็ความตั้งใจตอนที่แล้วนะครับผมได้บุกประเทศไทยแล้วก็ ยืดดินแดนมากมายไปแล้วนะ โอเคก็ ถึงเวลานะครับที่เราจะมา บุกประเทศจีนกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมจะเริ่มจากอ่าตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือยุนนานเองครับผมนะ โอ้โห มาเลย เอาละยุนนานเนี่ยเป็นแค่ก๊กเล็กๆนะครับที่แตกออกมาจาก อ่าจีนในสมัยนั้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมน่าจะสามารถจัดการยุนนานได้อย่างง่ายๆนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บอ่าโอเค เอาละ บุกขึ้นไปอีกทหาร เราคือกองทัพของพระมหาจักรพรรดิญี่ปุ่น แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ยุนนานแตกครับผม โอเค เอาดินแดนมา ปั๊บ เรียบร้อยฮะ เอาละมาต่อนะครับ ผมก็จะบุกกวางซีต่อเลย เพื่อที่ผมเนี่ยจะสามารถล้อมประเทศจีนนะครับได้แบบเต็มขั้น ถามว่าผมทำไมถึงต้องล้อมประเทศจีนขนาดนั้น ก็เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยประชาชนเอ้ยประชากรเขาเยอะนะครับ แถมถ้าผมไม่ล้อมเขาเนี่ยเขายังสามารถ เกณฑ์ทหารนะครับในประเทศของตัวเองได้อีกนะครับ ซึ่งผมกว่าผมจะลำเลียงทหารมาจากญี่ปุ่นเนี่ยมันช้ามาก อ้าวทำกวางซีทำไปจะยกคนขึ้นบกตัดผมเหรอ ไม่ได้กินผมหรอกแม่ นี่เรียบร้อยฮะ ลงทะเลไง โอเค ผมยึดกวางซีต่อ ปั๊บปั๊บ อ่า โอเค แล้วผมก็จะทำการยกพลขึ้นบกที่เกาะแห่งนี้นะครับ อืม ปั๊บ โอเค ตอนนี้กวางซีบนแผ่นดินใหญ่นี่หายไปหมดแล้ว ก็จะเหลือตรงเกาะ อ่า ไหหลำนะครับ อ่า ไหหลำนะ อย่าผวนนะครับ อย่าผวน <laughs> ไหหลำนะครับ ไหหลำ โอเคมา ผมก็จะยึดกวางซีเลย แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ปั๊บ โอเค ตอนนี้กวางซีก็เป็นของเราแล้ว เอาละครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ท่านผู้ชมนะครับ รอคอย ผมเองก็รอคอยมานานเหมือนกัน เวลานะครับที่ผมจะได้สู้กับพวกก๊กมินตั๋งนะครับ เวลาที่จะพิสูจน์นะครับ การเสียเวลาทั้งหมดของผมนะครับ ไปครับผม สงครามกับสาธารณรัฐจีนของเจียงไคเชก ดูสิ ถ้าพวกประเทศจีนอยากสู้เพื่อประเทศของพวกมัน พวกมันก็จะต้องตายเพื่อประเทศของพวกมันนะครับ โอเค นี่แค่เกมนะ เออ มันอาจจะอินอินไปหน่อยนะครับ เอาละเอ่อบุกไปเลย ตอนนี้ก็แยกหน่อยนะครับแยกหน่อย โอเค ไม่มีส่วนไหนนะครับที่ประเทศจีนไม่โดนบุก ดูดิมันจะอ้าว จีนบุกผมก่อนเหรอวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับ มันลุกเข้ามาได้แค่แนวเดียว ผมก็ลุกไม่เข้าหนึ่งแนวเหมือนกันนะเนี่ย อืม โอเค แบ่งคนไปป้องกันดีกว่านะครับ ไป ตรงนี้ก็บุกเข้าไปต่อนะครับ นี่แยกทหารออกไปบุกเลย ทหารเรามีน้อยนะ ทำไมถึงต้องบอกว่ามีน้อยเพราะว่าเราไม่สามารถเกณฑ์ทหารจากแผ่นดินจีนได้นะครับ อ่าแต่พวกมันเนี่ยสามารถเกณฑ์ทหารจากแผ่นดินนี้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรา สูญเสียกองกำลังพวกนี้ไปเนี่ย โอ้โหกว่าเราจะโต้กลับนี่นานนะครับนานมาก ปั๊บปั๊บปั๊บอืมอืมอืมมา โอเคมีกองทัพจีนถูกล้อมตรงนี้ด้วยนิดหน่อย ไปขึ้นหน้า เดินทัพครับเดินทัพ บุกไปต่อนะครับ จนกว่าจะถึงนานกิงเนี่ยมันก็อีกนานเหมือนกัน ไปบุกลงใต้ต่อนะครับ บับ เรียบร้อยแตกโอ้โหประเทศจีนยัง ลูกผมกลับมาอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวกันเถอะเดี๋ยวกันเถอะ อืมที่จะมากไปแล้วนะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็บุกไปต่อนะครับอืม บุกเข้าไปบุกเข้าไปทหาร และเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห หลังจากที่ ผมต้องจ้างไอ้พวกประเทศจีนอื่นมาสู้เนี่ย โอเคพันธมิตรของเราพันธมิตรของเราตอนนี้ก็ใหญ่มากเลยนะครับ เยอรมันกับอิตาลีโอ้โห เขาไม่ได้ทำสงครามกับอังกฤษด้วยทำสงครามกับแค่ฝรั่งเศส โธ่อย่างนี้ก็หวานหมูกับพวกอักษะของเราแล้วสิ โอเคเรียบร้อยนะครับมาผมจะมาจัดการดินแดนที่ผมได้ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งตัดภาพไปครับผม เอาละนะเราก็จะ เอาตรงนี้ออกไปนิดหน่อยแล้วก็เอาดินแดนตรงนี้นะครับผม โอเค อ่ะเอาตรงนี้ เรียบร้อยนะครับผมไป เอ่อน่าจะได้แล้วนะครับผมอืม โอเคพอดีเลยพอดีเลยอย่างเงี้ย อ่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับประเทศจีนก็เป็นเมืองขึ้นของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าแต่ว่าแมนจูเรียนะครับแมนจูโก ก่อกบฏต่อผมนะครับแต่ว่ามันก็คงอยู่ได้ไม่นานหรอกเพราะว่าไม่ได้รับความสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตหรือว่าอะไรเลยนะครับดังนั้นตอนนี้ที่ปูยีมันคิดก่อกบฏต่อพระมหาจักรพรรดิของเราเนี่ยก็เหมือนกับคิดฆ่าตัวตายเลย เอาละครับผมก็หลังจากที่ ผมได้เตรียมทัพมาก็นานอยู่พอสมควรนะครับ ผมว่าผมก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมจะทำการนะครับปราบกบฏครั้งนี้สักทีนะครับผมก็ก็ไม่ใช่กบฏอะไรนะครับ กบฏของแมนจูกัวนั่นเอง แต่ผมขอเปลี่ยนสีแมนจูกัวก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูไม่ออกนะครับว่าใครญี่ปุ่นใครแมนจูกัว เออสีมันเหมือนกันเหลือเกินนะครับ บุกเข้าไปบุกเข้าไปปั๊บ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 โอ้ แมนจูกัวฐานมีไหนวะเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย นี่นายเป็นถึงเอ่อแมนจูเรียเลยนะ เออ นายแทบไม่ได้ทำสงครามเลยอะไรเลยนะเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าทหารนายอยู่ไหนหมดอะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห จะมาโต้กลับก็โต้กลับไม่ได้ นี่แหละนะ เพราะว่านี่เนี่ย คือกองทัพแห่งพระมหาจักรพรรดิ และเราไม่เคยรบแพ้เลย รู้อะไรไหม แมนจูกัวของนายเนี่ยมันกระจอกสิ้นดี นี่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  ก็ว่าอยู่ทำไมสหภาพโซเวียตบุกง่ายๆเนาะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ผมจะทำให้เขาเป็นเมืองขึ้นเหมือนเดิมดีไหม หรือว่าผมจะยึดดินแดนเขาเลยดีเนี่ย เดี๋ยวผมก็กลัวว่าเขาจะก่อกบฏอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ถ้าผมยึดเมืองเขาหมดแล้วก็ คือผมก็กลัวถ้าสหภาพโซเวียตบุกมานี่ มันจะไม่มีใครคอยเอ่อรับให้ผมนะดิ อ่าใช่ไหม ผมก็กลัวว่าจะไม่มีใครคอยรับให้ผมอ่ะ อืม ผมเอาเป็นเมืองขึ้นดีกว่านะครับ ผมว่า อ่ะ เอาให้เขากลับเป็นเมืองขึ้นผมดีกว่านะครับ ส่วนสีก็ <laughs> เอ่อ อ่า เอากลับมาเป็นสีเดิมดีกว่านะครับ เอาสีฟ้านี่ผมรู้สึกรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยตรงเลยอ่ะ <laughs> มันไม่ค่อยตรงกับคอนเซปต์แบบว่าเหลืองๆแบบจักรพรรดิเราเลย ทำไมจักรพรรดิของเรานี่ นี่มันต้องเหลืองๆแบบนี้นะครับ โอเค เอาละนะครับ ตอนนี้ก็ปีอะไรแล้ววะเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ แล้ว ยังไม่ทำ ยังไม่ได้ทำสงครามกับสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ แม่ปกตินี่มันต้องทำสงครามกับสหรัฐอเมริกาแล้ว ความ ความจริงมันควรต้องทำตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ใช่ไหม ตอนนี้นี่เลยมาเยอะมากนะครับ มัวแต่ทุ่มเวลาไปกับการยึดประเทศจีน แต่ตอนนี้ก็ยังยึดได้ไม่หมดนะครับ อืม ออสเตรเลียก็ผมจะทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นมิตรกับผมมากขึ้นนะครับ โดยการส่งเงินไปให้นะครับ อ่า ผมก็จะให้ประเทศข้างๆของผมเนี่ย อ่า เขาเรียก เรียกว่ายังไงอ่ะ อ่า เรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อ ต่อผมนะครับ โดยการแจกเงินให้พวกเขาเลยนะครับ send gift ส่งของขวัญไปให้นะครับ ส่งของขวัญไปให้ แปลกๆนะ <laughs> แปลกๆเหมือนกันเนี่ย ส่งของขวัญไปให้นะครับ อ่า เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะได้มีความสัมพันธ์อันดีต่อผมนะ อ่า ผมก็แจกเงินให้พวกเขา แบบว่าไปบริจาคให้ประเทศพวกนั้นนะครับ อืม เนี่ย โอเค เอาละมาดูด้านบนบ้างนะครับ ด้านบนสหภาพโซเวียตก็ ไม่ค่อยชอบเราสักเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะให้เงินเขานะครับอ่าส่งส่งเงินบริจาคไปให้อ่าให้กับประเทศพวกนั้นนะครับ โลกของเราจะได้มีสันติสุขชั่วคราวสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะใช้เวลาต่อจากนี้ในการ บุกประเทศอ่าอเมริกาดีไหมไม่เอาดีกว่านะครับ บุกประเทศจีนดีกว่านะเออ ผมจะใช้เวลาต่อจากนี้นะครับในการบุกประเทศจีน และหากผมสามารถยึดประเทศจีนได้ทั้งหมดแล้วก็ ครึ่งเอเชียนะครับที่เหลือ มันก็คงง่ายแสนง่ายแล้วแหละนะครับผมอ่า เพราะว่าก๊กมินตั๋งก็เป็นของผมแล้วนะตอนนี้นะครับผมอืมโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ครับ